สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CBR 650R ครับรถคันนี้เป็นรถปี 2019 เลขไมล์ 13,000 กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับของแต่งนะครับจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมนะครับมาชมกันเลยครับผม เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาครับ 13,292 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันแน่นอนนะครับหัวโช้คสวย ไม่มีรอยขันรอยเซอร์วิสนะครับตอนนี้ครับแผงคอบนเดิมไม่มีรอยนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวหนังสือไม่มีเรือนรางปลอกแฮนด์เดิมตุ้มปลายแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกเป็นของเดิมครับไม่คดไม่งอนะครับ ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกนะครับต้องบอกว่าสีไม่มีหลุดร่อนไม่มีรั่วซึมประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับกุญแจครบ2ดอกครับ ฝาครอบถังครับเป็นของเดิมน็อตเดิมครับสติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งจาก H2C นะครับแล้วก็นี่ครับ <coughs> สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบตัวถังไม่มีบุบรักยิ้มครับนี่ครับเป็นสติ๊กเกอร์เดิมและที่สำคัญครับกันถังแต่งจาก H2C ก็มีมาให้ด้วยครับเบาะนั่งเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มีเบาะซ้อนไหมบิน เบาะซ้อนเดิมมีให้ด้วยแล้วก็มีนี่ครับอันนี้เป็นชุดแต่งนะครับเป็นท้ายแต่งเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้ครับแล้วก็นี่ครับเบาะนั่งก็มีมาให้ด้วยครับสวยใสแน่นอน ด้านหน้าครับมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับทรงสูงครับนี่ฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับกระจกมองข้างแต่งนะครับสามารถปรับได้แบบนี้นะฮะเพื่อเพิ่มแอโรไดนามิกด้วยแล้วนี่ฮะ ไฟหน้าครับดูนะครับ สวยใสเหมือนใหม่ครับนี่บังโคลนหน้าเดิมนะครับเป็นสีเดียวตัวรถเลยนะครับและสติ๊กเกอร์ด้านข้างนะครับเพิ่มความสวยนะครับยางหน้าครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ 13,000 กิโลเมตรแท้ขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็ เป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับอันนี้ครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์รวมถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยนะครับที่สำคัญด้านหน้าเนี่ยมาพร้อมกับนี่ฮะกาบหม้อน้ำแต่งจาก H2C คอท่อด้านหน้าสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับอกล่างนะครับแนบสนิทชิดทุกจุดแฟริ่งฝั่งขวาครับ wrap สติ๊กเกอร์นะครับลาย HONDA สีแดงขาวแบบนี้ครับเพิ่มความสวยงามและสีสันให้กับตัวรถเป็นอย่างมากนะฮะนี่ครับฝาวาล์วครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวกันล้มด้านข้างแต่งแบบตรงรุ่นนะครับแข้งเครื่องสวยครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเลยนะฮะพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกกลางไม่คดไม่งอนะครับคันนี้มาเพราะว่าท่อแต่งจาก N-Spec ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กันครับผม สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไงครับ โอ้โหเสียงลั่นมากครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีครับไม่มีสะดุดเลยครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะฮะจานเบรกด้านหลังก็ต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังเดิมติดรถ 13,000 กิโลเมตรแท้ต้องเต็มแบบนี้ครับท้ายสั้นแต่งพับเก็บได้นะฮะบั้นท้ายเดิมสวยไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนสำหรับคันนี้ ฝั่งซ้ายครับมาเลยฮะนี่โทรเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์นะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างแน่นอนครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ครับไม่คดไม่งอนะฮะแข้งเครื่องฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับเก็บงานต่างๆไม่มีครับนี่ฮะการล้มฝั่งซ้ายสวยฝาวาล์วฝั่งซ้าย ไม่มีรั่วซึมและคราบกาวครับแฟริ่งซ้ายนะครับสติ๊กเกอร์ wrap มาครับนี่ครับสวยงามครับไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับคันนี้ครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูครับ แห้งๆใสๆครับสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีแน่นอนนะครับกระบอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เช่นเดียวกันจานเบรกด้านหน้าครับก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับสัมผัสกับด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะฮะเอาละครับคันนี้ พี่ตีเปิดราคาไว้ 219,000 บาทดาวเริ่มต้นเพียง 45,090 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศครับฟรีค่าโอนที่สำคัญครับเงินสดลดได้พร้อมส่งหน้าบ้านคุณแน่นอนที่สำคัญแล้วคันนี้ครับรับประกันเลขไมล์แท้ 100% กับบริการหลังการขายที่คุณต้องประทับใจมาเถอะครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับสวัสดีครับ